เลิกใช้ชีวิตแบบที่สังคมต้องการให้เป็น ทำไมเราถึงใช้ชีวิตตามที่สังคมกำหนด ตั้งแต่เด็กเราถูกสอนให้ทำตามกฎเกณฑ์ของสังคมไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำงาน หรือแม้แต่การใช้ชีวิตส่วนตัวหลายคนเติบโตมา พร้อมกับความเชื่อที่ว่าสิ่งที่สังคม ยอมรับคือสิ่งที่ถูกต้อง และการเดินตามเส้นทางที่คนส่วนใหญ่เลือกคือหนทางสู่ความสำเร็จ แต่ความเป็นจริงคือทุกคนมีเส้นทางชีวิตของตัวเอง และสิ่งที่เหมาะกับคนอื่น อาจไม่เหมาะกับเราเลยการพยายามทำให้ตัวเองเป็นไปตามมาตรฐานของสังคมอาจทำให้เราสูญเสียตัวตน และความสุขในชีวิตไปโดยไม่รู้ตัว ผลกระทบของการใช้ชีวิตตามที่สังคมต้องการ ขาดความสุขที่แท้จริง หลายคนเลือกอาชีพหรือไลฟ์สไตล์ที่สังคมยอมรับโดยไม่ได้ถามตัวเองว่าสิ่งนั้นทำให้เรามีความสุขจริงหรือไม่ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า เมื่อเราทำสิ่งที่สังคมต้องการแต่ไม่ได้เป็นตัวเองเราอาจรู้สึกว่าชีวิตไม่มีความหมาย และขาดความภาคภูมิใจในตัวเอง ความเครียดและกดดัน การพยายามทำตามความคาดหวังของสังคม อาจทำให้เราต้องแบกรับความเครียดมหาศาล เพราะเราต้องพยายามเป็นในแบบที่คนอื่นต้องการไม่ใช่แบบที่เราต้องการ เสียโอกาสสำคัญในชีวิต บางครั้งเราอาจพลาดโอกาสดีๆที่เหมาะกับตัวเองเพียงเพราะกลัวว่าจะถูกสังคมตัดสิน วิธีเลิกใช้ชีวิตตามที่สังคมต้องการ หนึ่ง ถามตัวเองว่าเราต้องการอะไรจริงๆ ลองหยุดและถามตัวเองว่าฉันต้องการอะไรจากชีวิตไม่ใช่ สังคมต้องการให้ฉันเป็นแบบไหน นี่เป็นก้าวแรกของการค้นหาตัวเองและใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ สอง ยอมรับว่าทุกคนไม่จำเป็นต้องเข้าใจเรา ไม่ว่าคุณจะเลือกใช้ชีวิตแบบไหนย่อมมีทั้งคนที่เห็นด้วย และไม่เห็นด้วยคุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ และไม่จำเป็นต้องพยายามทำเช่นนั้น สาม หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น สังคมมักกำหนดมาตรฐานของความสำเร็จเช่นการมีบ้าน หลังใหญ่งานที่มั่นคง หรือครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแต่ความสำเร็จของแต่ละคนแตกต่างกัน ไม่มีสูตรสำเร็จที่ใช้ได้กับทุกคน สี่ กล้าที่จะเดินออกจากสิ่งที่ไม่เหมาะกับเรา หากคุณรู้สึกว่าชีวิตปัจจุบันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงการเดินออกจากเส้นทางที่คนส่วนใหญ่เลือกอาจเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ ห้า สร้างนิยามความสำเร็จของตัวเอง อย่าปล่อยให้สังคมมากำหนดว่าความสำเร็จของคุณควรเป็นอย่างไร ถ้าคุณมีความสุขกับสิ่งที่ทำและมันตอบโจทย์ชีวิตของคุณนั่นคือความสำเร็จที่แท้จริง หก รายล้อมตัวเองด้วยคนที่สนับสนุน การมีเพื่อนครอบครัวหรือคนรอบข้างที่เข้าใจและสนับสนุนคุณจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง เจ็ด ฝึกการตัดสินใจด้วยตัวเอง ทุกครั้งที่ต้องตัดสินใจลองถามตัวเองว่า ฉันกำลังทำสิ่งนี้เพราะฉันต้องการหรือเพราะสังคมคาดหวัง การฝึกคิดแบบนี้จะช่วยให้คุณเลือกเส้นทางที่เหมาะกับตัวเองมากขึ้น แปด อย่ากลัวที่จะล้มเหลว บางคนกลัวว่าถ้าไม่ทำตามสังคมแล้ว จะล้มเหลว แต่ความจริงคือทุกคนมีโอกาสล้มเหลว ไม่ว่าจะเลือกเดินเส้นทางไหนสิ่งสำคัญคือเราต้องเรียนรู้จากมันและก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็ง สรุป ชีวิตเป็นของเราไม่มีใครสามารถกำหนดได้ว่า เราควรเป็นแบบไหนนอกจากตัวเราเองการใช้ชีวิตตามที่สังคมต้องการอาจทำให้เราสูญเสียตัวตน และความสุขที่แท้จริง และองค์ถามตัวเองว่าคุณต้องการอะไรแล้วกล้าที่จะใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง เพราะในท้ายที่สุดคนที่ต้องอยู่กับการตัดสินใจของคุณก็คือตัวคุณเอง